Primitive War คือหนังไดโนเสาร์สายเค้าที่กล้าทำในสิ่งที่แม้แต่แฟรนไชส์ระดับยักษ์อย่าง Jurassic Park หรือ Jurassic World ยังไม่กล้าแตะต้อง เพราะหนังเรื่องนี้ไม่ใช่แค่หนังไดโนเสาร์วิ่งไล่คน แต่มันคือหนังไดโนเสาร์ที่เขมือบคนแบบโคตรโหด เลือดสาด แหวะท้อง เห็นไส้เห็นพุงกันแบบไม่กัก เรียกได้ว่าเอาใจคอหนังดิบๆเต็มที่ ถึงแม้ว่าตัวหนังยังคงห่างไกลจากคำว่าสมบูรณ์แบบ ทางข้อจำกัดด้านทุนสร้าง และทรัพยากรที่มีไม่มาก แต่สิ่งที่สัมผัสได้ชัดเจน คือความตั้งใจของทีมงาน แม้ ซี จี อาจไม่ได้เนียนระดับฮอลลีวูดฟอร์มยักษ์ แต่ในหลายๆฉากกลับทำออกมาได้ดีเกินคาด ซี จี ของไดโนเสาร์มีน้ำหนัก มีปฏิสัมพันธ์กับตัวละครจริงๆ อีกทั้งยังมีการดีไซน์ให้ไดโนเสาร์หลายชนิดมีรายละเอียดที่ต่างกัน อย่างความแตกต่างระหว่างเพศ นั่นแสดงให้เห็นถึงความใส่ใจของทีมงานที่มีแก่หนังเรื่องนี้ สำหรับผมแล้ว Primitive War ไม่ใช่หนังเกรด บี ทั่วไป แต่มันคือหนังที่มีหัวใจของคนรักหนังอยู่เต็มเปี่ยม มันกล้าบ้าบิ่น กล้าลองของ และกล้าทำในสิ่งที่แฟรนไชส์ใหญ่ๆไม่คิดจะทำ และนั่นแหละครับ คือเสน่ห์ของมันจริงๆ Primitive War เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นท่ามกลางสงครามเวียดนาม ช่วงเวลาที่โหดร้ายและเต็มไปด้วยความสูญเสีย ทหารอเมริกันต้องปะทะกับเวียดกงทุกวัน แต่ความน่ากลัวไม่ได้มีแค่มนุษย์ด้วยกันเท่านั้น ไม่นานมานี้ หน่วยทหารอเมริกันหลายกลุ่มเริ่มหายตัวไปแบบลึกลับในหุบเขากลางป่าทึบ พร้อมกับรายงานการพบเห็นสิ่งมีชีวิตประหลาดรอบหมู่บ้านไกลๆ ผู้พันเจเรโก ผู้สูญเสียกำลังพลของตัวเองไปจำนวนมาก จึงสั่งเรียกทีมคอมมานโดฝีมือดีที่มีนามว่าทีมวอลเจอร์ พวกเขาเข้าป่าลึกเพื่อตามหาความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นกับทหารเหล่านั้นกันแน่ และทันทีที่พวกเขาย่างกรายเข้าไปยังหุบเขาลึกลับแห่งนั้น ทีมวอลเจอร์ก็ได้พบกับตัวการของเหตุการณ์ทั้งหมด มันคือไดโนเสาร์ เหล่าไดโนเสาร์จำนวนมากปรากฏตัวขึ้นกลางผืนป่าของเวียดนาม พวกมันไล่ล่ามนุษย์อย่างดุร้าย ราวกับวันนรกแตก ไม่มีใครรู้ว่าพวกมันมาจากไหน จนกระทั่งพวกเขาได้ค้นพบความจริงที่น่าตกใจ ต้นเหตุทั้งหมดคือโครงการทดลองลับของรัสเซีย เบื้องหลังโครงการนี้คือนายพลโบโรดินผู้โหดเหี้ยม ขอสร้างอุปกรณ์เคลื่อนย้ายมวลสารหรือประตูมิติที่เรียกว่า คอริเดอร์ แผนของรัสเซียคือใช้ประตูมิตินี้ เปิดทางให้กองทัพรัสเซียบุกตรงเข้าสู่ทำเนียบขาว แต่เนื่องจากเขากลัวความเสี่ยงของอุปกรณ์ตัวนี้ โบโรดินจึงไม่กล้าทดลองในประเทศของตัวเอง เขาย้ายฐานลับมาตั้งกลางป่าลึกของเวียดนาม และแล้วสิ่งที่ทุกคนกลัวก็เกิดขึ้น ประตูมิติเกิดความผิดพลาด แทนที่จะเปิดไปยังอเมริกา มันกลับเชื่อมสู่อดีต ยุคที่ไดโนเสาร์ยังมีชีวิตอยู่บนโลก ผลลัพธ์ก็คือ ไดโนเสาร์นับร้อยนับพัน ถูกดูดเข้ามายังโลกยุคปัจจุบัน พวกมันแพร่พันธุ์อย่างรวดเร็ว และเริ่มอพยพออกจากเวียดนาม มุ่งหน้ากระจายเผ่าพันธุ์ไปทั่วทั้งทวีปเอเชีย ซึ่งเมื่อถึงจุดนั้นแล้ว มนุษย์อาจควบคุมพวกมันไม่ได้อีกต่อไป สำหรับไดโนเสาร์ที่ปรากฏในเรื่อง Primitive War มีทั้งพวกกินเนื้อ กินพืช ทั้งตัวเล็กและตัวใหญ่ รวมทั้งหมด สิบสาม ชนิดด้วยกัน T-Rex ราชาทรราชเวอร์ชั่นนี้ปรากฏตัวออกมาจำนวนสองตัว เป็นคู่ผัวเมีย และลูกน้อยของมันอีกสามตัว T-Rex ทั้งสองเพศมีความแตกต่างกัน โดยตัวผู้จะมีขนเส้นใหญ่แบบ protofeather ปกคลุมที่ด้านหลังคอของมัน และมีสีสันลวดลายเป็นสีน้ำตาลสลับขาว แต้มด้วยสีเขียวเล็กน้อย ที่ดูแล้วจะมีสีสันสดใสกว่าตัวเมีย ส่วนตัวเมียนั้นไม่มีขน มันมีพื้นลำตัวสีขาว แต้มด้วยลายสีดำ คล้ายกับสีของเวโลซีแรปเตอร์เพศเมียจากจูราสสิกพาร์คสาม ส่วนลูกๆของพวกมันจะมีขนฟูเป็นสีน้ำตาลอ่อน และมีรูปร่างที่ผอมเพรียว นอกจากเรื่องความแตกต่างระหว่างเพศแล้ว T-Rex ใน Primitive War ยังมีริมฝีปากที่ปกคลุมฟันของมันทั้งหมด ซึ่งต่างจาก T-Rex ในสื่อภาพยนตร์เรื่องอื่นๆ ที่ยังคงเผยให้เห็นฟันที่โผล่พ้นริมฝีปากออกมา ซึ่งการที่ T-Rex มีริมฝีปากนั้นค่อนข้างตรงกับข้อมูลในยุคปัจจุบัน และนอกจากนี้มันยังมีแรงกัดอันทรงพลัง ซึ่งเราจะได้เห็นจากทุกครั้งที่มันงับ หรือการกัดของมันก็จะเกิดเสียงดังของขากรรไกรกระทบกัน เช่นเดียวกับที่พบในจระเข้ จากคำอธิบายของตัวละครโซเวีย วากเนอร์ กล่าวว่า T-Rex เป็นสัตว์ที่อยู่กันแบบผัวเดียวเมียเดียวไปตลอดชีวิต เมื่อพวกมันมีลูก ตัวเมียจะเป็นฝ่ายดูแลลูกของมันอยู่ที่รัง และตัวผู้จะเป็นฝ่ายออกหาอาหารมาเลี้ยงดูลูกและเมีย เราจะเห็นได้ว่ารังของ T-Rex นั้นเต็มไปด้วยโครงกระดูกของช้าง ซึ่งบ่งบอกได้ว่าตามปกติแล้วพวกมันจะล่าช้างเอเชียในป่ากินเป็นอาหารหลัก หากมีเหตุที่ทำให้ตัวผู้ไม่สามารถหาอาหารกลับมาดูแลครอบครัว เช่นการพลัดหลงจากอาณาเขตไปไกล อย่างเนื้อเรื่องในหนังคือมันไล่ล่ามนุษย์จนตกหน้าผาลงไปยังแม่น้ำอีกฟากของป่า ตัวเมียก็จะพาลูกๆออกจากรังและหาอาหารเอง ในระหว่างนี้ตัวผู้จะพยายามทุกวิถีทางเพื่อที่จะกลับไปหาครอบครัวของมัน ในองก์สุดท้ายของหนัง เผยให้เห็นว่าการที่ตัวเมียพาลูกของมันเดินออกนอกรังทำให้ลูกของมันตัวหนึ่งเดินพลัดหลงเข้าไปยังค่ายของพวกทหารรัสเซีย ซึ่งทำให้มันถูกยิงตาย เมื่อพวกทีเร็กรับรู้ว่ามนุษย์นั้นได้ฆ่าลูกของมันตาย เหตุการณ์ที่ตามมาหลังจากนี้คือการบุกถล่มฐานทัพอย่างบ้าคลั่งของคู่ผัวเมียทีเร็กซ์ ซึ่งบอกได้เลยว่าฉากนี้เป็นฉากที่โคตรมัน และเป็นฉากที่ดีที่สุดของหนังเรื่องนี้เลยก็ว่าได้ หลังจากถล่มฐานทัพของรัสเซียจนพังพินาศ ครอบครัวทีเร็กซ์ก็พากันกลับเข้าไปในป่าลึกที่ห่างไกลจากพวกมนุษย์ ไดโนนิคัส พวกมันเป็นนักล่าที่อยู่รวมกันเป็นฝูงใหญ่ ที่ในฝูงหนึ่งอาจมีจำนวนมากกว่า ยี่สิบ ตัว มันมีขนปกคลุมลำตัวเหมือนกับนก โดยตัวเมียจะมีขนสีน้ำตาลแดง ส่วนตัวผู้จะมีลายแถบสีเขียวอมฟ้าพาดตามความยาวของลำตัว และมีกระจุกขนหลังคอที่ยาวกว่าตัวเมีย ไดโนนิคัสมีพฤติกรรมออกล่าเหยื่อเป็นทีม โดยแบ่งออกเป็นสองทีม ครึ่งหนึ่งจะออกล่าบนพื้นดิน และอีกครึ่งฝูงจะปีนอยู่บนต้นไม้ และจะโดดลงมาเพื่อโจมตีสนับสนุนทีมพื้นดินอีกที ฝูงไดโนนิคัสจะตามล่าเหยื่อของมันแบบไม่ลดละ โดยจะสะกดรอยตามไปตลอดทาง โดยพวกมันมักจะเลือกเหยื่อที่อ่อนแอสุด หรือเหยื่อที่ได้รับบาดเจ็บเป็นเป้าหมายแรกๆ และทำการแยกเหยื่อออกจากฝูง เมื่อสังหารเหยื่อได้แล้ว พวกมันก็จะกินส่วนเครื่องในเป็นอย่างแรก และทิ้งส่วนที่เหลือเอาไว้ ยูทาห์แรปเตอร์ แรปเตอร์ขนาดยักษ์ เป็นหนึ่งในภัยคุกคามที่อันตรายที่สุด มันมีขนาดใหญ่กว่าไดโนนิคัสมาก ขนของมันมีสีเขียวเข้ม สลับลายแถบสีขาวดำบนหลัง ในขณะที่บางตัวมีขนเป็นสีน้ำตาลเข้ม ซึ่งอาจเป็นความแตกต่างระหว่างเพศของพวกมัน ยูทาห์แรปเตอร์ตัวแรกที่ปรากฏตัวออกมา คาดว่ามันเป็นจ่าฝูงด้วย character ที่ดูจะมีความฉลาดกว่าตัวอื่นๆ และดูเหมือนมันเป็นตัวออกคำสั่งในหลายๆฉาก มันปรากฏตัวขึ้นหลังจากที่ตัวละครถูกไล่ล่าโดยฝูงไดโนนิคัสที่ทำการแยกทหารอเมริกันผู้บาดเจ็บออกจากกลุ่ม และลากเขาลึกเข้าไปในป่า แต่สุดท้ายเมื่อเขาฮึดสู้ทำให้ฝูงไดโนนิคัสลังเลที่จะโจมตี และจังหวะนั้น พวกมันก็รีบหนีออกจากจุดนั้นอย่างไม่ทราบสาเหตุ และนี่คือการมาถึงของแรปเตอร์ที่เหนือชั้นกว่า ที่แม้แต่ฝูงของไดโนนิคัสยังต้องยำเกรง มันตรงเข้าขย้ำทหารผู้โชคร้าย พร้อมใช้กรงเล็บเคียวของมันกรีดเข้าที่หน้าท้องจนไส้ทะลัก ในจังหวะที่เสียงของทีมทหารที่กำลังตามหาตัวเขาทำให้เจ้าแรปเตอร์หยุดชะงัก เขาก็คว้ามีดแทงเข้าไปที่ดวงตาของมัน และมีดเล่มนี้ก็จะปักคาเบ้าตาของมันไปตลอดทั้งเรื่อง ทำให้เจ้ายูทาห์แรปเตอร์ตัวนี้ได้รับฉายาว่าเจ้าไซคลอป เดิมทีตัวละครในเรื่องเข้าใจว่าพวกมันมีเพียงแค่หกตัว ซึ่งแค่หกตัวก็นับว่าอันตรายสุดๆแล้ว จนกระทั่งท้ายเรื่อง เราก็จะได้เห็นว่าพวกมันมีกันนับร้อยตัว นำไปสู่ฉากทหารอเมริกันตั้งแนวรบยิงปะทะกับฝูงยูทาแรปเตอร์นับร้อย ที่หลั่งไหลกันมาไม่หยุดราวกับสายน้ำ ฉากนี้ให้ความรู้สึกสิ้นหวังที่มนุษย์เพียงหยิบมือจะสามารถเอาชีวิตรอด จากฝูงไดโนเสาร์กระหายเลือดนับร้อยตัวพวกนี้ไปได้อย่างไร เควสซันโคอัตลัส เทอโรซอร์ขนาดยักษ์ที่ขึ้นชื่อว่ามีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีการบันทึกมา ด้วยความสูงพอๆกับยีราฟ เควสซัลโคอัตลัสมีขนสีน้ำตาลปนเทาปกคลุมลำตัว มันมีจะงอยปากยาว มีหงอนบนหัว ผิวหนังรอบดวงตาและปากของมันมีสีแดงสดใส ลักษณะเด่นของเควสซันโคอัตลัสเวอร์ชันนี้ คือลิ้นที่เต็มไปด้วยหนามที่สามารถพุ่งออกมาได้ เหมือนกับลิ้นของกิ้งก่าคาเมเลียน โดยเจ้าเควสซันโคอัตลัสจะใช้ลิ้นนี้ในการคว้าอาหารเข้าปาก ณ กลางทุ่งหญ้าที่ทหารรัสเซียกำลังปะทะกับทีมวอลเจอร์ พวกเขาก็ต้องหยุดปะทะกัน เนื่องจากถูกขัดจังหวะจากฝูงเควสซันโคอัตลัสที่โฉบลงมาโจมตีเหล่ามนุษย์ แต่ความสยองคือพวกมันไม่ใช่แค่เขมือบกินทั้งตัว แต่มันใช้ลิ้นยาวๆสีม่วงของมัน ฉีกเอาไส้พุงของมนุษย์เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยก่อนจะกิน ในขณะที่เหยื่อของมันยังมีชีวิตอยู่ สไปโนซอรัส ไดโนเสาร์กินเนื้อชื่อดังอีกตัว มันถูกดีไซน์ให้มีหน้าตาอ้างอิงตามหลักฐานทางบรรพชีวินล่าสุด คือมีหางเป็นรูปใบพาย สีสันของพวกมันไม่ค่อยโดดเด่นมากนัก โดยมีพื้นลำตัวเป็นสีน้ำตาลปนเทาจางๆ สไปโนซอรัสปรากฏตัวสั้นๆ ในฉากล่องเรือในแม่น้ำ โดยพวกมันอาศัยเป็นกลุ่ม และสามารถว่ายน้ำได้อย่างคล่องแคล่ว โดยเราจะเห็นฉากที่สไปโนซอรัสออกล่าไทรเซราทอปส์ที่กำลังหากินอยู่ตามริมฝั่งแม่น้ำ ในฉากท้ายเครดิตก็เผยภาพที่ฝูงของสไปโนซอรัสกำลังพากันว่ายออกไปยังปากแม่น้ำลงสู่ทะเล พร้อมกับกองเรือสหรัฐ ราวกับว่าพวกมันกำลังพากันอพยพย้ายถิ่นฐานออกไปสู่โลกภายนอก ซูโคไมมัส คือสไปโนซอริดอีกชนิดหนึ่ง โดยมันมีการออกแบบให้มีสีสันสดใส ด้วยแถบสีเหลืองทองบนหัวและลำตัว พวกมันอาศัยอยู่ตามริมลำธารในป่าลึก และจับจระเข้กินเป็นอาหาร และปรากฏตัวอีกครั้งในตอนท้ายเครดิตเล็กน้อย เป็นฉากที่มันออกมาจากป่าและต่อสู้กับทหารท่ามกลางทุ่งนา ที่ดูเหมือนว่าจะใช้ปืนไฟในการขับไล่มัน ถึงแม้มันจะปรากฏตัวออกมาสั้นๆ แต่กลับเป็นตัวที่ทำให้ผมรู้สึกประทับใจในดีไซน์ของมันมากที่สุดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสีที่ออกแบบมาได้สวยงาม ส่วนจระเข้ที่มันคาบอยู่ในปาก ก็ไม่ใช่แค่ ซี จี จระเข้โง่ๆที่เราเห็นได้ทั่วไป แต่มีการลง detail ละเอียดมาก จนดูออกว่าเป็นจระเข้สายพันธุ์สยาม ครอโคไดลัส สยามเอซิด หรือจระเข้น้ำจืดที่สามารถพบได้ในภูมิภาคนี้นั่นเอง เดรดนอทัส หนึ่งในโซโรพอดขนาดใหญ่ มันมีดีไซน์โดยรวมคล้ายคลึงกับอปาโตซอรัสที่ปรากฏตัวในแฟรนไชส์ Jurassic World เดรดนอทัสใน Primitive War มีสีสันสองแบบ คือสีเทาทั้งตัว และอีกแบบ คือมีลวดลายสีโทนน้ำตาลแดงเล็กน้อย พวกมันปรากฏตัวในหลายฉาก โดยพบว่ามันอาศัยอยู่เป็นฝูง อยู่ตามทุ่งโล่งในป่า และพบหากินตามริมฝั่งของแม่น้ำ ในฉากจบ เราก็จะเห็นภาพฝูงของพวกมัน พร้อมกับไดโนเสาร์กินพืชสายพันธุ์อื่น กำลังพากันอพยพเดินทางออกจากป่าของเวียดนาม เพื่อไปหากินยังพื้นที่ใหม่ๆของทวีปเอเชีย อามากาซอรัส ไดโนเสาร์ซอโรพอดที่มีลักษณะเด่น คือมีแนวกระดูกยื่นยาวออกมาจากหลังคอ และถูกยึดไว้ด้วยแผ่นหนังสีแดงสดใส และมีลวดลายเป็นดวงตาเหมือนกับหางของนกยูง อามา กาซอรัส ปรากฏตัวในฉากสั้นๆ โดยพบว่าพวกมันเดินหากินอยู่ตามริมชายป่า ร่วมกับไดโนเสาร์กินพืชชนิดอื่น โดยเราจะได้เห็นว่าพวกมันมีพฤติกรรมยืนด้วยสองขาหลัง เพื่อกินยอดอ่อนของต้นไม้ แบรคิโอซอรัส ก็เป็นหนึ่งในโซโรพอดขนาดใหญ่อีกชนิดที่เราได้พบเห็น โดยพวกมันจะปรากฏตัวในฉากสั้นๆ โดยพบฝูงของพวกมันกำลังหากินพืชอยู่ริมแม่น้ำและในทุ่งโล่งกลางป่าตอนท้ายเรื่อง เอ็ดมอนโตซอรัส ไดโนเสาร์กินพืชอีกชนิดหนึ่ง พวกมันมีสีน้ำตาลและมีลวดลายแถบสีดำ มันปรากฏตัวในฉากสั้นๆ โดยพบว่าพวกมันหากินพืชอยู่กับไดโนเสาร์กินพืชชนิดอื่น และในท้ายเครดิตที่แสดงฉากเฮลิคอปเตอร์กำลังขนย้ายพวกมันตัวหนึ่ง โดยไม่ทราบว่าจะนำตัวของมันไปไว้ยังที่ใด คอริโทซอรัส ไดโนเสาร์กินพืชที่มีหงอน มันมีลำตัวสีเหลืองปนน้ำตาล พร้อมด้วยลายสีขาวคาดยาวจากคอ คอริโทซอรัส ปรากฏตัวในฉากสั้นๆ โดยพบว่าพวกมันหากินพืชอยู่ร่วมฝูงเดียวกันกับเจ้าเอ็ดมอนโตซอรัส แองไคโลซอรัส ไดโนเสาร์กินพืชหุ้มเกราะ มันมีดีไซน์ที่เหมือนกับในแฟรนไชส์จูราสสิก โดยมีลำตัวด้านบนและเกราะเป็นสีเทาเข้ม ส่วนท้องด้านล่างเป็นสีออกน้ำตาลแดง และมีส่วนหนามที่มีสีสว่างกว่า แองไคโลซอรัสปรากฏตัวให้เห็นสั้นๆ ในฉากที่พวกมันกำลังกินพืชอยู่ริมป่า ไทรเซราทอปส์ ไดโนเสาร์กินพืชสามเขา โดยพวกมันปรากฏตัวเป็นฝูงใหญ่ ไทรเซราทอปส์ถูกดีไซน์ให้มีความแตกต่างระหว่างเพศ โดยตัวผู้จะมีสีเทาเข้มสลับด้วยสีเหลืองบนหัวและแผงคอ ส่วนตัวเมียจะเป็นสีน้ำตาลล้วน พวกมันเป็นสัตว์กินพืชที่ก้าวร้าวและหวงอาณาเขตเป็นอย่างมาก โดยพบว่ามันจะวิ่งไล่คนที่เข้าใกล้ฝูงของพวกมัน แม้กระทั่งเรือที่แล่นผ่านฝูงของมันที่หากินอยู่ริมฝั่งแม่น้ำ พวกมันก็ยังว่ายลงน้ำเข้ามาเพื่อโจมตีเรือ ซึ่งเป็นพฤติกรรมหวงอาณาเขตที่พบได้ในสัตว์กินพืชยุคปัจจุบัน อย่างเช่นฮิปโป นอกจากนี้เรายังได้เห็นว่าไทรเซราทอปส์นั้นได้หากินอยู่ร่วมกับโขลงของช้างเอเชีย ซึ่งเป็นภาพที่สวยงาม ระหว่างสัตว์กินพืชยุคดึกดำบรรพ์และสัตว์กินพืชยุคปัจจุบัน ที่เราไม่ได้เห็นกันบ่อยนักในหนังไดโนเสาร์เรื่องอื่นๆ และนี่ก็คือการเจาะลึกเหล่าไดโนเสาร์ที่ปรากฏตัวใน Primitive War เวอร์ชันภาพยนตร์ ที่ในตอนนี้กำลังเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ของไทยเราอยู่พอดี ซึ่งบอกเลยว่าประเทศไทยคือประเทศแรกในเอเชีย ที่ได้ดูหนังเรื่องนี้อย่างเป็นทางการ แม้แต่ในเวียดนาม สถานที่เกิดเหตุในเนื้อเรื่องยังไม่มีฉายเลยครับ พูดได้เต็มปากว่าพลังของแฟนหนังไดโนเสาร์ชาวไทยมันไม่ธรรมดาจริงๆ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และถูกใจเพื่อนๆที่ชื่นชอบและรักหนังไดโนเสาร์กันนะครับ หากคุณเป็นคอหนังสัตว์ประหลาด เอเลี่ยน และไดโนเสาร์ เราคือคอเดียวกัน กดติดตามช่อง Monster Index เพื่อจะได้ไม่พลาดในเรื่องราวถัดไปนะครับ